เป็นสถานที่ควรสักการะบูชา ของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้า ชื่อเดิม ได้น้อมสักการะมาแล้ว มีดอกไม้ธูปเทียน พร้อมทั้งผ้าห่มพระธาตุ มาน้อมสักการะบูชา ต่อองค์พระธาตุพนม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ขอการสักการะบูชาครั้งนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ประสบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน สิริมงคล จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยบุญกุศลนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศให้ ถึงบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผู้มีส่วนบุญนี้ด้วย ด้วยบุญกุศลนี้ ขอเหล่าเทวดาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ปู่พ่อพญานาค ที่พิทักษ์รักษาณ เขตวัดพระธาตุพนมนี้ จงได้เป็นสักขีพยาน และจงอนุโมทนา สาธุการ ในบุญกุศลครั้งนี้ จงอำนวยอวยชัย มายังข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มีสุขภาพพลามัยแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย จะไปมาในที่ใด ให้คลาดแคล้วปลอดภัย ให้สมปรารถนา ทุกประการเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ เดี๋ยวนะคุณมีสามรอบสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะ
อยู่นี่เด้อ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
ที่มาอยู่คนละฝั่งนี้ก็ได้ครับภาพมันจะไม่ค่อยเป็น
สัมพุท วิชาจารณสัมปันโนสุขโต
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
โลก
มันจะได้ภาพมันจะไม่
วิทูอนุตตโรปุริส
ลมมันจะไม่
มาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวา โตภะคะวะตา ธัมโมสันเทติโก โก เอหิปัสสิโกโอปะนิโกปัจจัตตังเวทิตัพ วิญโยเหติสุปัน โนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสา นิอันหาปุริสปุ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย หุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย นุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ติ อิติปิโสภะคะวะอะ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ
วิชาจรณ
สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริส
ธรรมสารถิสัทธาเทวมนุส
สานัง
พุทโธภะคะวะติสวะ
คา
โตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก
อากาลิโก
เอหิปัสสิโก ปัญญโกปัจจตังเวทิตัพโพ
วิญญูเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆยะทิตังสัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุ ลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อาหุ
นายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย
อนุตตรังปุญญา
เขตังโลกัสสาติ
อิติปิโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวะ มสารถิสัทธาเท
วมนุสสา นังพุทโธภะคะวาติ ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ
สุปฏิปัน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิทางจตาริปุริสยุคานิ ปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตลังปุญญาเขตังโลกัสสติ
โสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิ เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
สวภะคะวตาธัมโม
สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ
สุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริ
ปุริสยุคานิอัตถ
ปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสา ติ
อิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิ
สัทธาเทวมนุส
สานังพุทโธภะคะวาติ
สวะ
โตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูเหติ
ปฏิปันโน
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยาย
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สา
จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อิทัง
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
สาวกสัง
ขอให้ทุกท่านได้บุญไปด้วยกันนะคะ ทางด้านในนี้จะมีแต่เฉพาะผู้ชายเข้าไปได้เพราะว่าเพราะว่าเขาจะมีเหมือนกับสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ เอ่ออยู่ด้าน เอ่อฝังอยู่บรรจุอยู่นะคะ อันนี้ก็ ห่มผ้าพระธาตุกันแล้วนะคะ ให้ทุกท่านได้บุญไปด้วยกันนะคะ หากท่านใด มีทุกข์ มีเคราะห์ มีโรคภัยใดๆ ก็ขอให้ผ่านพ้นทุกข์ ผ่านพ้นเคราะห์ ผ่านพ้นโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ด้วยเดชบุญกุศลที่เราได้ร่วมกันห่มผ้าพระธาตุนะคะ ขออนุโมทนากับเจ้าภาพผ้าผ้าผ้าห่มพระธาตุที่นำมาถวายด้วยนะคะ แล้วก็มี กลุ่มผู้แสวงบุญทั้งหลายมา บูชาพระธาตุพนมกันไม่ขาดสายนะคะ ด้วยอานิสงส์ของการห่มผ้าพระธาตุนี้นะคะ เคยมีเปรตอยู่ตนหนึ่งนะคะ อยู่ในนรกภูมิมายาวนาน จนกระทั่งวันหนึ่งญาติได้ห่มผ้าพระธาตุแล้วส่งบุญไปให้กับเปรตตนนั้น เปรตตนนั้นได้ยินเสียงผ้าห่มพระธาตุ สะบัดกับลมอะค่ะ เสียงดังพรึบ แล้วเปรตตนนั้นก็เลยระลึกถึงบุญของตนได้ที่เคยห่มผ้าพระธาตุเอาไว้ พอเปรตตนนั้นระลึกถึงบุญที่เคยห่มผ้าพระธาตุได้ เปรตตนนั้นก็เปลี่ยนจากภพของเปรตขึ้นจากเปรตได้ในทันที นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอานิสงส์ของการถวายผ้าห่มพระธาตุ ขึ้นชื่อว่าบุญกุศลไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดนะคะ อย่าได้ดูถูกว่าน้อย ล้วนเป็นกุศลสิ่งที่ดีทั้งนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ก็ขอให้พวกเราสร้างสมบุญกุศลกันในทุกทิศทุกทางทุกอย่างนะคะ ได้มีส่วนร่วมในบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง การห่มผ้าพระธาตุในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้มีส่วนในบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนั้น ท่านทั้งหลายคิดหวังปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใด ความปรารถนาทั้งหลายของท่านขอจงถึงความสำเร็จสมประสงค์ทุกประการ ด้วยบุญพลานุภาพแห่งองค์พระธาตุพนม ด้วยบุญพลานุภาพแห่งพระอุรังคธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้พวกเราทั้งหลาย รอดพ้นจากภัยอันตราย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้นจากเคราะห์ร้าย พ้นจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปราศจากความยากจน ปราศจากความลำบาก พบแต่ความสุข พบแต่ความสมหวัง พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปทุกภพทุกชาติ ตราบจนถึงวันแห่งพระนิพพานด้วยเทอญ โชคดีที่ ตอนที่เราห่มนี่ยัง ฝนไม่ตกนะคะ เสียงเหมือนจะตกเลย ขอให้บุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงแก่ทุกๆท่าน ถึงแก่หมู่ญาติของทุกๆท่าน ถึงแก่หมู่คนหมู่สัตว์ทั้งหลายที่พวกเราทั้งหลายเคยล่วงเกินเบียดเบียนไว้ จะในชาติใดภพใดสมัยใด ก็ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ จะอยู่ในภพใดภูมิใดได้รับบุญได้รับกุศล แล้วได้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปสู่ภูมิที่ดีภูมิที่เจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะคะ
ไปแม่ เจริญพรกับ